เราเป็นผู้นำเข้าและก็จัดจำหน่าย วัตถุดิบสำหรับใช้ในการผลิตอาหารในอุตสาหกรรม เทรนด์ของอาหารไทยนะครับ เนื่องจากว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว เขามาเรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้อาหารจากการที่เขามาท่องเที่ยวจากประเทศไทยแล้วเนี่ยนั้นความที่เขารู้จักอาหารไทยเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วโลก ในการผลิตอาหารเพื่ออุตสาหกรรมเนี่ยนะครับจะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างจากการผลิตอาหารเป็นจานๆหรือทำอาหารเป็นจานๆเพื่อบริโภคนะครับการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือการผลิตในจำนวนมากเก็บรักษาได้ยาวนานในต้นทุนที่ควบคุมได้และในคุณภาพที่เป็นคุณภาพสม่ำเสมอ ในส่วนของประเทศไทยมีโครงสร้างของการผลิตอาหารที่ค่อนข้างดีกว่าประเทศอื่นนะครับอย่างเช่นเรามีเรื่องของ raw material จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใน Southeast Asia เนี่ยเราถือว่าเราเป็น number one นะครับสังเกตเลยว่าเราจะมีอุตสาหกรรมหลักๆอย่างเช่นกลุ่มของ CP กลุ่มของไทยยูเนียนกรุ๊ปนะครับซึ่งเป็นผู้นำสองด้านของอาหารหลังๆก็จะมีกลุ่มของเบทาโกกลุ่มของเครือไทยเบฟซึ่งเป็นหัวหอกในเรื่องของการที่จะผลิตอาหารแล้วก็ supply ไปที่ต่างประเทศได้ทั่วโลกครับ แบ่งกันเป็น2อุตสาหกรรมก็คืออุตสาหกรรมอาหารและกลุ่มอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่อาหารนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารที่เรานำเข้ามาก็จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารต่างๆผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มเป็นนมส่วนกลุ่มที่เป็น non-food เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มของ วัตถุดิบสำหรับอาหาร สัตว์พวก livestock นะครับพวกหมูพวกไก่ พวกกุ้งนะครับแล้วก็กลุ่มของพวก pet food นะครับ และอีกกลุ่มอุตสาหกรรมหนึ่งก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมของเครื่องสำอาง เราก็นำเข้าตัววัตถุดิบ เข้ามา supply ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมดังกล่าว ก็เกิดจากการที่ทางผมเองก็จบการศึกษาทางด้านปริญญาตรีและก็ปริญญาโททางด้านอุตสาหกรรมอาหารนะครับ food science แล้วก็มีประสบการณ์อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารที่ระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ได้ออกมาทำงานในส่วนของบริษัท distributor ที่นำเข้า วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอาหาร หลังจากนั้นก็เห็นโอกาสในการที่จะ ขยายหรือทำธุรกิจในด้านของการนำเข้าวัตถุดิบ แล้วก็เคมีอาหารเข้ามา supply ในกลุ่มของอุตสาหกรรมอาหาร เมื่อเรา settle จากกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ขยายธุรกิจต่อไปยังกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ กลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยง กลุ่มเครื่องสำอาง ครับ อนาคตของธุรกิจอาหารในประเทศไทยมีแนวโน้มการเติบโตที่ดี เนื่องจากว่าอาหารนี้เป็นปัจจัย 4 ของมนุษย์เรา แล้วก็ ประชากรของโลกเราเนี่ยเติบโตขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมอาหารก็จะเติบโตตามจำนวนประชากรที่เติบโตขึ้นมานะครับ ในส่วนของประเทศไทยเอง เราเองเนี่ยมีโครงสร้างของการผลิตอาหารที่ค่อนข้างดีกว่าประเทศอื่นนะครับ อย่างเช่นเรามีเรื่องของ raw material เรามีบุคลากรทางด้านฟู้ดเนี่ย ในประเทศเราค่อนข้างเยอะมาก ทุกมหาลัยเรามีนักศึกษาจบจาก food science หมดเลย ดังนั้นโครงสร้างของคนที่เข้ามาทำงานในวงการอาหารเนี่ยเราค่อนข้างดี เรามีมาตรฐานเรื่องของการผลิตอาหารค่อนข้างสูง นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่หลาย ๆ ประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่น หรือเกาหลี ก็จะเลือกประเทศไทยเราเป็นฐานการผลิตอาหาร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย ข้อการสนับสนุนจากทางภาครัฐ เรื่องของภาษีนำเข้านะครับ วัตถุดิบบางอย่างเราไม่สามารถผลิตได้เองในประเทศไทยดังนั้นถ้าภาครัฐสนับสนุนในเรื่องของการลดภาษีพวกนี้ก็จะช่วยทำให้ ผู้ผลิตในเมืองไทยเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้ รวมในนี้รวมถึงการลดในเรื่องของภาษีอาหารสัตว์ด้วยครับ วัตถุดิบของอาหารสัตว์ เพราะอาหารสัตว์คือพื้นฐานของทุกๆอย่าง ครับผม แล้วก็เรื่องของโควต้านะครับ สินค้าบางอย่างณปัจจุบันก็ยังมีโควต้าอยู่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยติดอุปสรรคในด้านของวัตถุดิบ อย่างเช่นกาแฟสำเร็จรูป อย่างเช่นผลิตภัณฑ์นม นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ของทางด้านอย.หรืออะไรต่างๆ ที่อาจจะยังไม่ทันการหรือรวดเร็วเพียงพอ อย่างแรกที่เราต้องการเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่มีการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของวัฒนธรรมอาหารต่างๆ เพื่อทำให้เกิดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของการโปรโมทในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับ อย่างที่สองก็เรื่องของการสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับ เพื่อให้ในเรื่องของการ start up business ของการผลิตอาหารเพื่อไปขายจัดจำหน่ายไปทั่วโลกได้ อาหารที่เราทานเป็นเมนูกันเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่ผลิตมาโดยเฉพาะที่ร้านตรงนี้มีรสชาติเฉพาะมีความอร่อย มีรูปลักษณ์ความเป็นเอกลักษณ์ความสวยงามต่างๆซึ่งจะเน้นในเรื่องของการผลิตในจำนวนน้อยนะครับ แต่สุดท้ายเองเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ย ส่งเข้าไปในสินค้าที่เป็นเมนูเป็นจานๆได้ การแปรรูปบางอย่าง การ prepare วัตถุดิบบางอย่าง เพื่อใช้ ในร้านอาหารอย่างเงี้ยอุตสาหกรรมสามารถ support ตรงนี้ได้ และในทางกลับกัน หลังจากที่เราทำอาหารเป็นเมนูแล้ว ตรงนี้อร่อยมาก ดีมาก มี value ดีมาก เราก็สามารถที่จะ transfer จากเมนูเป็นจานๆเนี่ยเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมที่ผลิตเป็น ร้อยร้อยล้านล้านชิ้นได้นะฮะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นข้าวกล่องสังเกตเลยเมนูผัดกะเพราอันนี้คือเมนูตั้งต้นจากการเป็นจานแต่สุดท้ายเวลามัน transfer กลับมาเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยมันออกมาเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นกล่องเป็นจำนวนเยอะๆมีมาตรฐานการผลิตก็จะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกันระหว่างภาคอุตสาหกรรมกับภาค บริโภคเป็นจานๆครับ จริงๆก็คือเรื่องของ servant leader การเป็นผู้นำที่มี 2 ด้านคือด้านของ performance ที่เราจะต้องทำให้องค์กรมีผลประกอบการที่ดีนะครับมีการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนนะครับกับอีก part หนึ่งก็คือเรื่องของการ empathy ของพนักงานให้มี ความสุขนะครับความเข้าอกเข้าใจกันนะครับก็เป็น2หลักการหลักที่เราใช้ครับ ในกลุ่มของเราเราจะเติบโตอยู่ตลอดเวลาทั้งจากใน unit เดิมที่เราเติบโตแล้วก็ใน unit ใหม่ที่เรา create ขึ้นมานะครับเรื่องของกัญชงกัญชาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราไปเป็น partner กันกับบริษัทซาลัสแล้วก็เราก็ยังเป็น partner กับหลายๆธุรกิจในเมืองไทยที่ทำอย่างเช่นไฟแลบนะครับที่ทำโปรตีนจากแมลงนะครับอันนี้ก็เป็นภาคที่เราเติบโตนะครับปีหน้าอาจจะยังไม่มี unit ใหม่ที่เกิดขึ้นแต่ว่าเราจะเน้น unit เดิมแต่ว่าเพิ่มในเรื่องของการขายนะครับให้มากขึ้นนะครับ